สบายดีพี่น้องครับ
สวัสดีจ้าท่านผู้ชมเอ้ย FC ที่น่ารักของข่อย
เบิ่งแดดไรเนาะสิแปลว่านั่นเขาสิเมียนพอสิไปเมียนนั่นเด้อพากันนั่น
เอาแม่ เนี่ยสีดีๆทั้งนั้นนี่ นี่เอาอันนี้สีบาทอ่ะดินสอนี่ใช้ดินสอนี่ เก็บไว้ครบดินเสานี่ มาวันนี้พ่อใหญ่เพชรไปหาหน่อไม้มาให้ว่าสัก ปอกหน่อไม้กัน ไปหลักมาเบา
โอ้หลังในยุคขางเมียนข่อยครับ นี่มองใครจะไปหาอยู่หากินนี่แหละ ลักไปได้คลิป
ก็ หลักท่าทายเลยสมญานกฎหมาย
โอ้ยลักถ่ายคลิปมันก็เกินไปแล้ว มองแค่ว่าก็หาอยู่หากินกันนะแต่ว่าน้อยหลังไฟอยู่ข้างเฮียนข่อย มันขึ้นมามันเป็นแดนกัน มันสอดเข้ามาทางเขาก็หาเอา ทางเฮียนข่อย จริงๆมันก็ของข่อยนะแต่ว่าข่อยห้องหัวมันเลยติดมันเลยทางออกไปคุณ
กินแต่หน่อไม้หลายเนาะ เวลาบ่มีก็อยากอยาก เวลามีแล้วก็บ่อยาก มันจะเป็นละป๋องแก่ วาดลูก สวยจังเลย สวย หมานี่มันตื่นยังวะ ต้มไปกินกับแจ่ว หน่อไม้
เปลี่ยน เปลี่ยน มะม่วง
หน่อไม้สังไพรนี่ต้มหวานหวานนี่พี่น้อง ต้มกินแล้วมันคอยสิเฮ็ดคอยสิต้ม มื้อแลงคอยสิเฮ็ดเจียวกะปิเด้อ เจียวกะปิ หน่อไม้ต้ม ทอดไข่เจียวก็พอแล้วเนาะพี่น้องอาหารแลงค่ะ
แม่
อะไร บ่เพราะมันคายเฮ็ดหยัง ไม่หยัง ให้เฮ็ดหยังอีก โอ้โหจะทำอะไรมันคายเบิ่งกันนะแม่เสียให้นี่ทาสีจะทาสีแล้วก็สีนี่แม่เฮ็ดให้แล้วนี่ เอานี่ เอาสีชมพู เอานี่ นี่บ้านหูมันนี่ เอาแล้วเอาทำ เร็วๆมันคายสิมาจับน้ำใหม่แม่
หายแล้ว
แข้งขามันเป็นตางูกัดเต็มอยู่
พี่ฟูไม่ครับ พี่ฟู ว่า
ไม่วาดเอง ไม่ว่างเห็นไหมนี่เห็นไหมไม่ว่าง วาดเอง อย่ามากวน
เออแม่ แม่
ไม่ นี่แม่ทำอันนี้ก่อน หนูทำเลยทำเลยไหนทำดูทำให้ดูหน่อย ไหนทำให้ดูหน่อย ไหนดูสิ สวยจังสวยโอ้โหโอ้ทาปากทาปากเอาสีแดงทาปาก เอาดู สีแดงทาปากก่อน ได้หลายเติบพี่น้องเต็มกระมังพอดีต้ม จำแจ่ว พี่น้อง ต้มเห็ดแจ่วกะปิกิน เอาเดี๋ยวจะพาขึ้นมาเอานี่ไปเทให้ก่อน เทเขาละหัวก่อน
แม่ สีเหลืองสีเหลือง เหลือง
ถูกไหม
นี่สีเหลืองหยิบเอา
ว่าเดี๋ยวอีกไปเสียหน้าเลยครับ
ห้วนเด้
เอา ว่าพัดลมมาเปิด
มาได้กับเงยแย่เงยยัง ต้ม อันนี้น้ำไม้อันนี้ฮะ ต้มเอาแต่น้ำไม้อันนี้พอแล้วมั้ง ไม่
แม่พ่อกินบ่
ตั้งไฟ อันนี้ นี่สิน้ำไม้ส้ม ต้มจำแจ่ว สารวันเคยมีคำแลกไก อันนี้สิสับเผ็ดน้ำไม้ดอง ไม่ส้ม เอาไปต้มกินกับแซ่บ มันหวาน อันนี้จะต้มจำแจ่ว ผู้ใดเคยกินสมหน่อไม้ เห็นคือห่อสมพี่น้อง เอาไปต้ม ต้มสุกแล้วก็บีบน้ำมันแล้วก็คั่นใส่เกลือไป เป็นนัวใส่ข้าวใส่กระเทียม
ซื้อมาบริษัทแจ๊กเดียว ลูกสาวคอยร้อยไปขูดโลกก็ทั้งเมืองแล้วพี่น้อง ตรง แก้วบ่แม่
เจ๊
เออฟัน เดี๋ยวพอเสียเหี่ยวเท่าไหร่
เก็บแม่เก็บ
แก้มเอาสีอะไรสีแดง
สี
นี่ไงสีแดงหยิบเอาดู นั่นแหละ
แดง
ทาแก้ม เปิดพัดลมทางออกมาให้แน่นะแม่งมีใช่ปะ
โอเคโอเคโอเค โอเค เย็นเย็น
สีเหลือง สีเหลือง
โอ้ย
สีเหลือง
พักพอดีเนาะ ตัวละ1,000 กว่าบาทก็ได้ค่ะ
ลืมมันนั่นไหม
แม่ครับ
พอลืมมัน เฮี้ยงก็เขาเอิ้น ลืมมันกดตัวคอมัน
เอาลืมกดอัตลังลงเลย
เออ
เอา เออเย็นมีแห้งเนี่ยนะเออเย็นมีแห้งเด้ โอ้สวยจังเลย
สามีเดี๋ยวเราบอกมันก่อน
มีมานางพอได้เป็นหมู่พี่น้องเอ้ย ปากเปียกก็อยู่นี่เว้ายากก็อยู่นี่ ฮักก็อยู่นี่ โตแล้วนะโตแล้วนะ เป็นสาวหรือเปล่าหนูอ่ะ ทำไมสมด้วยนี่
ไม่ต้มอีกแล้ว
เออ
ไม่ต้ม
ต้มตัวนั้น ตัวนี้สิเห็ดน้ำไม่สม
เอาพี่น้อง
น้ำไม่อันนี้ค่ะเอามาต้มกินมาแซ่บหรอกมันแข็ง
เมื่อมันเครื่องข่อยก็เลยว่าไปรถโมเมียนก่อนบอกมันว่าไปรถโมเมียนก่อนเด้อ พอมาตั้งว่าไปรถมาหอดว่าแดด แม่จะโอ้ย มันจะว่าแดดต่ำ เอา สำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สิแม่
เออ
ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ค่ะ
ลูกข่อยก็เขียนที่ทุกคน